เอา60ไหม
นี่ครับ
เอาอันนี้นะ
เอา100ก็ได้
100เลย
อันนี้
100
เป็นอะไรนะจ้อปูใช่ไหม
จ้อปู
จ้อปูเขาทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่ แล้วก็ ซื้อก็ ทานได้ทันทีนะครับ อันนี้ส่วนถ้าเป็นเส้นอย่างนี้ขายเท่าไหร่
เออก็เป็น5 ลูกร้อยเหมือนกันครับ
5 ลูกร้อยเหมือนกัน ครับ ทอดแล้วก็เหมือนกันนะครับนี่นะครับ ก็ได้มาแล้วครับนี่ น่ากินเลยนะครับนี่ จ้อปูนะครับนี่ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีจ้อปูเหมือนกัน แหมเสียดายซื้อตรงเมื่อกี้มาแล้วครับนี่เรามาเจอร้านตรงนี้นะครับ
เดียวกันหมดอะนะ
อันนี้ก็เป็นร้าน หมึกไข่ย่างครับนี่ ครับ อันนี้ก็เป็นปิ้งย่างนะครับ ก็เป็นหมึกไข่นะครับ หมึกไข่หนวดหมึกเนื้อหมึก นะครับ ปิ้งย่างนะครับ ไข่หมึก